ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูไฟโคมไฟโซล่าเซลล์ฉุกเฉินนะครับห้าแฉกเดี๋ยวแกะจากกล่องนะตัวนี้มีตะขอด้วยนะครับ ใช้งาน ไฟมีห้าระดับครับ สว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟกระพริบครับ กระพริบช้า ประมาณนี้ครับ ชาร์จไฟแบบโซล่าเซลล์ครับ ตากแดด ไฟเต็ม แล้วก็สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้ครับ เสียบกับ ยู เอส บี ใช้ได้เลย ตัวนี้ครับ <coughs> พกพาสะดวก <coughs> พับเก็บง่ายครับ สว่างจ้าครับ พับเก็บง่ายฮะโอเคครับ ขอบคุณครับ